ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาการคูณนะครับแล้วก็ตรงกับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับคำสั่งครับแสดงวิธีทำครับข้อที่หนึ่งวินัยซื้อที่ดินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางวาราคาตารางวาละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทวินัยต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใด อันนี้สิ่งที่โจทย์ให้เราหาก็คือวินัยต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าใดนะครับส่วนข้อมูลที่โจทย์บอกมานะครับวินัยซื้อที่ดินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางวา ราคาตารางวาละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ทีนี้เราจะหาคำตอบได้โดยวิธีใดให้นักเรียนจังสังเกตจากตรงนี้นะครับก็คือซื้อที่ดินมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางวาราคาตารางวาละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทมันเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน นั่นหมายความว่าเราก็ต้องใช้วิธี คูณนั่นเองนะครับอ่าเริ่มเลยนะครับ แสดงวิธีทำนะครับ วินัยซื้อที่ดิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตาราง วา ข้อมูลต่อไปนะครับ ราคา ตารางวาละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ต่อไปนะครับวินัยต้องจ่ายเงินทั้งหมด เราก็คิดได้จากวิธีคูณนั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณด้วย สองหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อย นะครับเท่ากับแน่นอนครับเมื่อเราคิดในใจไม่ได้นักเรียนก็ ไปทดด้านนอกนะครับซึ่งตอนนี้ครูขออนุญาตรวบรัดตัดตอนนะครับเติมคำตอบเลยนะครับก็จะได้ สามล้าน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อย นะครับหน่วยเป็นบาทแล้วก็ตอบนะครับ วินัย ต้องจ่าย เงิน ทั้งหมด เป็นเลขไทยนะครับ สามล้าน เจ็ดแสน หนึ่งหมื่น สองพัน ห้าร้อย บาทโอเคนะครับเรียบร้อยครับข้อที่หนึ่ง นะครับอย่าลืมว่าอย่าหลอกตัวเองนะครับนักเรียนคูณไม่ได้นะครับไม่ใช่มาลอกครูอย่างเดียวนะครับนักเรียนต้องไปฝึกคิดฝึกทดด้านนอกด้วยนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ บัตรชมละครเวทีการกุศลราคาใบละ สองพันห้าร้อย บาท ขายบัตรได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ใบ จะได้เงินทั้งหมดเท่าใดนะครับ อันนี้สิ่งที่โจทย์ให้เราหาก็คือจะได้เงินทั้งหมดเท่าใดนะครับ ข้อมูลที่โจทย์บอกมาก็คือ บัตรชมละครเวทีการกุศลนะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ขายบัตรได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ใบนะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการทราบว่าได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ นักเรียนก็สังเกตได้จากนี่ครับ บัตรใบละ สองพันห้าร้อย นะครับ ขายได้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ใบ มันเป็นการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นวิธีคูณอีกเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มเลยนะครับ อตอนนี้ก็ขออนุญาต กระชับนะครับ รวบรัดคำนะครับ ให้มันสั้นๆนะครับ บัตรราคา ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ขาย บัตรได้ หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบห้า ใบ จะ ได้ เงิน ทั้งหมด ก็คิดได้จาก สองพันห้าร้อย คูณด้วย หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบห้า เท่ากับแน่นอนครับ เราคิดในใจไม่ได้แน่นอน นักเรียนก็ไปทดด้านนอกนะครับ ซึ่งอาจจะ ทดเสร็จแล้วค่อยมาตอบนะครับ ซึ่งตอนนี้ครูขออนุญาตรวบรัดคำตอบนะครับ ก็จะได้เป็น ถ้านักเรียนคูณได้ถูกต้องนะครับ จะได้เป็น สามล้าน สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อย นะครับ หน่วยเป็นบาทนะครับ ตอบ จะได้ เงิน ทั้งหมด สามล้านสามแสน หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อย บาท โอเคนะครับ ข้อที่สองนะครับ อย่าลืมทดนะครับ ด้านนอกก่อนค่อยมาตรวจคำตอบกับที่ครูเฉลยนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่า นะครับ จบแล้วครับทั้งสองข้อนะฮะ ส่วน ข้อสองใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากประโยคสัญลักษณ์นะครับ ที่กำหนดให้พร้อมทั้งแสดงวิธีทำ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็อาจจะสร้างโจทย์ปัญหาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตไม่เฉลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ